สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้มาพบกันในวันที่ เอ่อสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็สินำสูตรหลักสิบบนมาให้ เอฟ ซี รับชมสำหรับงวดที่ผ่านมาครับเนาะ งวดที่ผ่านมาผ่านสองสูตรลงสี่สูตรผ่านสองสูตร เอฟ ซี ครับ สองสูตรนี่หลุดครับเนาะ สองสูตรข้างล่างนี่ผ่านเข้ามาตาม สองสูตรนี้ครับ อีกหนึ่งสูตรเป็นสูตรใหม่คำนวณขึ้นมา เป็นสามสูตรพอดีกับสูตรใหม่แล้วสูตรใหม่หนึ่งสูตรสูตรเก่าสองสูตร เอาเบิ่ง ถ้างวดที่ผ่านมาถ้าเฮาเอาตัวชนแต่เฉพาะตัวชน สองสองสูตรนี้เฮามาเทียบเบิ่ง อ่าตอนตอนที่มันเข้าเนาะครับเนาะ ว่ามันชนกันตัวใดเนี่ยครับ ชนกันที่สี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เลยนะครับชนกันหกตัวเลย เอฟ ซี สองศูนย์นี้ สี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เลยนี่ครับ ถ้าผมมีสูตรลอยตัวนะครับนี่ครับ ผมก็เลยอ่าหา แต่ว่าสูตรนี้น่าจะเป็นสูตรเก่านะครับ น่าจะเป็นสูตรเก่าที่ อ่า ที่ไม่ผ่าน นี่ เพราะว่างวดก่อนเขาผ่านครับเป็นสูตรเก่าที่ว่า ของงวดก่อนๆที่เขาผ่าน แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่เขาหลุดนี่ครับ ก็มีผ่านอยู่ สองสูตร นี่ สูตร นี่นะครับ มาตามเบิ่งแต่ว่าสูตรนี้หลายตัวน้อยๆนี่ เจ็ดตัว เป็นสูตรเจ็ดตัวนะ ก็เลย ผ่านมันหลายตัวนะครับ กับสูตรหกตัวสูตรห้าตัวสองสูตรว่าผ่านเลยนะครับ มาพอถึงเลขเก่านะครับจังสูตรนี้ก็มาฮอดเด็กแค่เลขแปด นะครับมาถึงแค่เลขแปดถ้าเป็นสูตร หกตัวน่าจะถึง เก้านะครับ ตามนี้เลยก่อนไปรับชม หลักสิบบนก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วอ่ะเอาที่มาเบิ่ง กันเลยสำหรับมื้อนี้ก็ ลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมตั้งหลักสิบและหลักหน่วยเลยเอาละ พร้อมกันเลยอ่ะสองคลิปมื้อนี้ อ่ะคลิปแรกนี่เป็น หลักสิบบนนะเนาะคลิปที่สองเป็นหลักหน่วยบนอ่ะลงให้ เอฟ ซี ทั้งหลักสิบหลักหน่วยเลยมื้อนี้ครับเนาะ เข้ามาเบิ่งกันเลยสูตรแรกนะเนาะ สูตรแรก งวดที่ผ่านมาสูตรอ่าเก่าที่ผ่านเข้ามาสองสูตรหลุดแล้วเนาะ ผ่านเฉพาะสูตรใหม่ที่ลงให้เพิ่มเติมนะ สองสูตร ก็คือสูตรนี้ สูตรนี้เป็นสูตรเจ็ดตัวครับเนาะนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ครับสูตรเจ็ดตัว ผ่านครับเนาะนี่ครับผ่านเจ็ดตัวเพราะว่าเขาเยอะตัวนี่ครับ เยอะตัวก็ ก็มาออกตรงที่ ตัวที่หกนะครับ ครับตามนี้เลยครับเนาะ สำหรับสูตรนี่ก็เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกสาม แปดแปดนะครับออกงวดที่ออกสามแปดแปดเริ่มเดินมา ก็สิบเอ็ดงวดงวดที่สิบสองนำลงนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกไปที่หกเก้าหก หก เก้า หกนะครับหกเก้าหกแล้วนะ หกเก้าหกหลักสิบ ก็คือเลขเก้า ครับ สิบก็คือเลขเก้า มาเป็นงวดแรกเลยครับลง เป็นงวดแรกก็ มาเป็นงวดแรกเพราะว่า สูตรนี้เขามีเลขเก้าอยู่นะครับ เลขเก้าอาจจะเยอะตัวเนี่ยอาจจะเยอะตัวไปหน่อยนะครับ ขอให้เดินนะครับ ก็ยังไม่ถึงสิบตัวแค่ เจ็ดตัวอีกสามตัวก็ถึงสิบนะครับ ตามนี้เลยที่ใช้สูตรอื่นมาส้นเอาครับเนาะ สูตรหน่อยตัวเขาแม่นเอากัดมาส้นออกจากสูตรหลายตัวนะครับเนาะ หรือไม่ก็ เข้ากับอาศัยวิธีจับเด่นนะครับเนาะเอาเด่นมาจับถ้าเด่น ผ่าน สูตรก็สิผ่านนะครับเนาะ เพราะว่า ถ้ามีเลขตัวใดมันคือกันนะครับเนาะ ตามนี้เลย เดินเป็นงวดแรก นะครับงวดที่สิบสองนะ เพราะว่าสถิติสิบเอ็ดงวดงวดนี้สิบสอง งวดต่อไปเป็นงวดที่สิบสาม ถ้าเดินต่อ ถ้าเดินต่อเป็นงวดที่สิบสามแล้วก็ตามนี้เลย วิธีคำนวณ สูตรนี้เราจะใส่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวกหลัก สิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกเก้าคงที่ ตามนี้เลยนะเนาะ หลักแสนอ่ะเอาเบิ่งหลักแสน หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขศูนย์ เลขศูนย์ สิบและหน่วยครั้งที่หนึ่ง สิบและหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือห้ากับห้า ห้าและห้าแล้วก็บวกเก้าคงที่ ศูนย์ไม่มีค่าห้าบวกห้าเป็นสิบสิบบวกเก้า เป็นสิบเก้าได้เก้า ตัวแรกเก้า ตัวนี้นับเรียงไปเลยอ่ะไม่มีค่า x ใดๆครับ นับเรียงไปเลยเจ็ดตัว ห้าเออเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ งวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ครับ เจ็ดตัวตัวไหนจะมาแล้วเนาะ ตัวไหนจะมานะครับ เอาบางสูตรที่สอง สูตรที่สองนี่ก็ สถิติทำกันอ่ะกับสูตรแรกแล้วเนาะเริ่มเดินตั้งงวดแปดแปดครับนี่ครับ งวดที่ออก สามแปดแปดเหมือนกัน ว่าสูตรนี้เป็นสูตร หกตัวเป็นสูตรหกตัวน้อยกว่า อ่า สถิติกับสิบเอ็ดงวดคือกันอ่าสถิติสิบเอ็ดงวดเหมือนกัน งวดที่ สิบสอง ที่ผ่านมานำลงเนาะ เลขที่ออกอ่าสามสุดท้ายงวดที่หนึ่งหก เก้าหก หก เก้า หก หลักสิบก็คือเลขเก้า ครับ ตัวนี้ก็มีเลขเก้า ผ่าน เป็นงวดแรก หลักสิบ วิธีคำนวณ สูตรนี้ เอาที่ใส่หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สองบวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สาม ได้เท่าไรแล้วก็มีค่า x ตัวแรกครับนะ บวกสองแล้วก็จะเดินไป ห้าตัวครับเดินไปห้าตัวบวกสองคงที่คงที่ตรงนี้ ครับ หน่วยครั้งที่สองและร้อยครั้งที่สาม อยู่ติดกันเลยหน่วยครั้งที่สองและร้อยครั้งที่สาม หน่วยครั้งที่สองก็คือ หนึ่งร้อยครั้งที่สามก็คือแปดหนึ่งแปด หนึ่ง แปดอ่ะหนึ่งแปด หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า ได้เก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง ครับนับเรียงไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่ครับ เพราะว่าตัวแรกบวกสองได้สิบเอ็ดครับก็นับเรียงหนึ่งสองสามสี่ห้าไปเลย ตามนี้เลยเอาเนาะ ตามนี้ไปเลย ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่สิบสาม ครับตามนี้เลย จะเดินต่อหรือไม่ หกตัวตัวไหนจะเป็นหลักสิบ เอาบางสูตรใหม่ สูตรใหม่นี่ก็สถิติสิบห้างวดที่ สถิติสิบห้างวดเป็นสูตร หกตัวอ่านี่ครับไม่มีค่า x ใดๆนี่ครับเดินยาวๆเลยนับเรียงอย่างเดียวนี่ครับ สิบห้างวด เอาเบิ่ง งวดแรก งวดแรก หลักสิบ เลขหก ครับออกห้าหกสามงวดต่อมาหก แปดเจ็ด เลขแปด หลักสิบ งวดต่อมาสองสองเจ็ด เลขสอง งวดต่อมาสามแปดแปด เลขแปด หลักสิบ งวดต่อมา ออกสามศูนย์เก้า เลขศูนย์ หลักสิบ งวดต่อมาออกสามห้าสอง เลขห้าคือหลักสิบ งวดต่อมา ออก สามเก้าสอง เลขเก้า คือหลักสิบครับ งวดต่อมาออกสอง สี่หก เลขสี่ งวดต่อมา ออกสามสองสี่ เลขสอง หลักสิบ งวดต่อมา แปด ห้าสอง เลขห้า งวดต่อมาแปด หกห้า เลขหก งวดต่อมาสามห้าหก เลขห้า งวดต่อมา หก สี่หก เลขสี่ งวดต่อมา เก้าเจ็ดแปด เลขเจ็ด งวดต่อมาล่าสุด หกเก้าหก เลขเก้า ครับ กำลังเดินดีนะเนาะ กำลังเดินดี เดินยาวๆนิดหนึ่งนี่ครับสูตรนี้ ขอทาสีแป๊บหนึ่งครับพี่ ทาสีนิดหนึ่งเพื่อความ สวยงามและชัดเจนเพราะว่าผมทาอย่างนี้ตั้งแต่เปิดช่องแล้วนะเนาะ ถ้าไม่ได้ทามันเหมือน กินข้าวไม่อิ่มนะเนาะ เอฟ ซี ครับสำหรับผมนะเนาะ เคยทาแล้วนะครับไม่ทามันยังไงอยู่ไม่รู้ ขออภัย เอฟ ซี สีท่านใดบ่ชอบนะเนาะ รอนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงามและโดดเด่นนะครับ ก็ดูดีนะครับเพราะว่า จะเห็นชัดเจนเลยว่ามาตรงไหนนะครับ สี คนละสีกันนะครับทางเด่นและทางออกนะครับ หลักสิบเนี่ยเดินยาวๆหลักหน่วยก็เดินยาวๆอ่ะไม่ใช่หลักหน่วยหลักสิบเหมือนกันแต่ทางนี้เป็นทางเด่นอ่ะ ตามนี้เลย วิธีคำนวณ ก็ง่ายๆสิบสี่ครับสูตรนี้ ตัวนี้ที่ใส่ หลักหน่วย อ่าหลักหน่วย เลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สองบวกเก้าคงที่ คล้ายๆกับสูตรเมื่อกี้แต่ว่าคนละตำแหน่งเนาะ คนละตำแหน่ง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งและร้อยครั้งที่สอง หน่วยหนึ่งร้อยสอง หน่วยหนึ่งก็คือห้าร้อยสอง ก็คือห้าห้าห้าครับ ห้าบวกห้าบวกเก้าคงที่ ครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็น สิบเก้าได้เก้า ได้เก้า ไม่มีค่า x ใดๆนับเรียงไปเลยเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ เอฟ ซี ตามนี้เลยเอาเนาะ จะเดินมาอย่างนี้หรือเปล่าจะเป็นเลขศูนย์หรือไม่ครับผมก็ยัง ทำแม่งทำแม่งอยู่นะครับนี่ครับ มานี้จะเป็นเลขศูนย์ไหมนะครับ สูตรนี้ผมว่าเพราะว่าเขาเดินธรรมชาตินะครับเราไม่ได้ ใช้ค่า x ใดๆนะครับเขาเหมือนเขาเดินเป็นธรรมชาติมาแบบนี้นี่แล้วก็มาอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเข้ามานี่ก็จะเป็นเลขศูนย์มานี่ก็เป็นเลขหนึ่งนะครับ ตามนี้เลยถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่สิบหก ครับงวดที่สิบหก สถิติ สถิติ สิบห้างวด ตามนี้เลยนะเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง ทุกๆสูตร ผมเลยนำลงในมือนี้นะเนาะสำหรับทางด้านหลักสิบบนอ่ะ สองสูตรที่ผ่านเข้ามาแล้วก็สูตรใหม่สูตรนี้ เก้า เก้าชนกันสามสูตรแล้วก็เลขหนึ่ง ครับหนึ่ง เลขสอง ก็สามสูตรครับ มีเก้ามีหนึ่งมีสองมีสาม สามกับสี่ สามกับสี่แล้วก็สามกับสี่ ครับ แต่ตัวชนสามสูตรหมดเลยเก้าหนึ่งสองสามสี่ครับ เก้าหนึ่งสองสามสี่ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะนี่ครับ จะเดินต่อหรือไม่ ตามนี้เลยอ่ะ ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็น ทางด้านหลักสิบ เอฟ ซี ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรถ้าเห็นต่างนะครับ ความน่าจะเป็นน่าจะ หนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสาม ถ้าใครชอบเลขเก้าก็ไม่ว่ากันนะครับหรือว่าชอบเลขสี่นะครับ ตามใจ เอฟ ซี นะครับตามนี้เลยตามที่ผม คาดคะเนไว้นะครับน่าจะ เป็นอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้ หลักสิบความน่าจะเป็นนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ทำเลขดับนะ เลขดับเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังนะครับเดี๋ยวมันจะภาวะพะวงที่เลขดับ ก็ทำตามสูตรแบบ สบายสบายธรรมชาติไปเลยตัวไหนจะโดนดับก็ช่างมันนะ เดี๋ยวเราทำแบบนี้หรือถ้าเรารู้เลขดับแล้วมันจะกดดันนะครับ เอาแบบนี้เลยอ่ะ เราไม่ต้องไปทำ งวดที่แล้วเลขดับก็หลุดนะครับหลุดหลักหลักหน่วยหลุดอ่ะ มีเข้ามีหลุดได้เหมือนกันหลัก แล้วเราเล็งไปที่อ่าสูตร ของเราที่จะใช้งาน แบบนี้สูตรเลขเด่น อ่ะเยอะกว่าครับตามนี้เลย เอฟ ซี สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พอหน่อยนะครับเด้อที่จะมีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสู่ดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชม ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ